คุณผู้ชมครับรู้หรือไม่เราสามารถมูแมวเพื่อเสริมโชคลาภได้เฮ้ยน่าสนใจไหมล่ะครับและวันนี้วีพาทุกคนครับมาอยู่กันที่นี่เลยกับบ้านแมวไทยมารู้ลึกถึงเรื่องของแมวไทยที่เขาว่ากันว่ามูได้และมีมานานมากๆถ้าพร้อมแล้วตามวีเข้ามาทางนี้เลยครับ คุณลุงตุ๊สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้วีพาทุกคนมาเจอกับนี่เลยฮะผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราในวันนี้
ผมปรีชาครับ ปรีชาวัฒนาแห่งบ้านแมวไทยบางรัก ในฐานะเป็นผู้อนุรักษ์แมวไทยโบราณ
คุณลุงตุ๊ครับวันนี้วีมาด้วยเจตนารมณ์ที่อยากจะเสริมดวงอยากจะมูแมวครับคุณลุงตุ๊ครับ
<laughs> ยินดีครับ
ได้ยินว่าสามารถทำได้
สามารถทำได้ มันเป็นหลักฐานที่บันทึกไว้ในสมุดข่อยโบราณแล้ว ในสมุดข่อยเนี่ยมันถูกบันทึกไว้เลยว่าแมวเนี่ยจะมีความเป็นมงคลกับเจ้าของที่มีอาชีพอะไร
อันนี้อุ๊บไว้ก่อนครับคุณลุงตุ๊เดี๋ยวเราย้ายไปนั่งคุยกันสบายๆตรงนู้นดีกว่านะครับ
โอเค ได้ครับ
แมวไทยโบราณมีที่มาที่ไปยังไงครับ
แมวไทยเราเนี่ยมีอายุย้อนกลับไปมากกว่า 400 ปีหลักฐาน
มีหลักฐานไหมครับมีหลักฐานไหมครับ
เหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่บันทึกไว้ในสมุดข่อย อายุของข่อยเนี่ย
ครับ
เกิน 700 ปีครับ
อันนี้คือ
ลองอ่านภาษาดูสิครับ มันต้องแปลไทยเป็นไทยอีก2ตลบ
อันนั้นคืออะไรครับลุงตุ๊ครับ
อันนี้เป็นภาพเขียนของคนโบราณ
ครับ
แต่อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ย อันนี้ผมทำขึ้นมาใหม่ เป็นแมว 17 สายพันธุ์ ไปจ้างนักวาดนะครับ ให้เขาวาดเรียนแบบของจริง
โอ้เราออกมา
จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้
นึกภาพตามได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
จริงๆแล้วแมวไทยโบราณเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับลุงตุ๊
23 ครับ
23 สายพันธุ์วีมีโอกาสพบเจอได้เนี่ยทั้ง23 สายพันธุ์เลยไหมฮะ
วันนี้เหลือแค่ 4 เท่านั้นแค่ 4 เท่านั้น
ทำไมแค่ 4 อ่ะ
นอกนั้นสูญพันธุ์หมดแล้วครับ
เอ้าแล้วครับ
23 เนี่ยแยกออกเป็นแมวมงคล 17 สายพันธุ์
ครับ
อัปมงคลอีก 5 มีด้วย
มีอัปมงคลด้วยเหรอ
แมวอัปมงคลคือว่ากันตามชื่อที่เขาพูดเอาไว้เนี่ย อัปมงคลก็ไม่ควรเลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่มงคล
ลักษณะก็ยังอัปลักษณ์อีกต่างหาก
มีอะไรบ้างคร่าวๆชื่อทุพพลเพศให้โทษร้อนแรงผลาญ
ลักษณะเขาก็ไม่น่าเลี้ยง
ตัวขาวตาเล่ย้อมหนึ่งดั่งโลหิตทาเนตรไว้ตาสีแดงเป็นเลือด
เป็นสีแดง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมูแมวเนี่ย
ข้อแตกต่าง
ต้องดูมูให้ดีนะแต่ทีนี้เมื่อกี้นี้คุณลุงตุ๊บอกว่า4สายพันธุ์ที่คุณลุงตุ๊พูดถึงเนี่ยผมสังเกตในนี้ฮะ ทำไม น้องมี5ตัวคุณลุงตุ๊คุณลุงตุ๊ขาดใครไปหรือเปล่าครับ
ขาวมณีเนี่ยไม่ใช่แมวในสมุดข่อยโบราณครับเรามีการค้นพบแมวตัวนี้เมื่อสมัยรัตนโกสินทร์ว่ามีการเลี้ยงแมวสีนี้เพราะมีภาพสลักไว้ที่ฝาผนังโบสถ์วัดทองนพคุณซึ่งวัดนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่3เพราะฉะนั้นแมวตัวนี้เราเพิ่งจะรู้จักกันในสมัยรัตนโกสินทร์ครับไม่ใช่สมัยอยุธยาหรือสุโขทัยมาก่อน
เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าแล้วสายมูอย่างพวกเราอาชีพไหนควรเลี้ยงแมวตัวไหนสายพันธุ์ไหนกันบ้างเราจะไปคุยกันต่อกับน้องแมวทางนู้นเนาะ
ครับ
ไปครับลุงตุ๊ลุยครับ คุณผู้ชมครับมากันถึงไฮไลท์แล้วใครทำอาชีพไหนควรเสริมเรื่องไหนขออนุญาตนะคุณผู้ชมตัวเองก่อนเลยครับ
ครับ
<laughs> ผมทำงานในวงการครับก็ทำอาชีพเป็นดีเจเราต้องพูดเยอะ
แมวโคราชครับ เหมาะกับอาชีพนี้โดยเฉพาะเลยนักพูดนักแสดงบุคคลเหล่านี้ต้องการให้คนรักเรา จำเราได้เสมอ
ครับ
นะครับแมวตัวนี้เหมาะมากเลย
แมวสีสว่างนะ
มีเมตตามหานิยมสูงถ้าได้เลี้ยงแล้วเนี่ยจะทำให้อาชีพที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย
เสริมขึ้นไปดีขึ้นไปเด่นขึ้นไป
อ่าฮะดีขึ้น เด่นเลยล่ะครับอันนี้แหละครับคือสีสวาทเป็นตัวที่สวยมากตัวนึงทีเดียวเพราะเขามีดอกเราขึ้นทั่วตัว
น่าสนใจ ดอกเรา ดอกเราคืออะไร
ปลายขนที่เป็นสีขาวเห็นไหมฮะ
ถามต่อถึงคุณแม่ผมดีกว่าคุณแม่ผมครับทำอาชีพค้าขายครับ
วิเชียรมาศครับ
โอ้เหรอฮะ
วิเชียรมาศเนี่ยเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้ามากกว่าแมวชนิดอื่นแมววิเชียรมาศเนี่ยมีจุดเด่นไม่เหมือนแมวไทยที่เหลืออยู่ทั้งหมด
ครับ
มันถูกแยกได้สีต่างจากแมวทั้งหมดที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้
อุ้ยยังไงฮะอุ้มยังไงครับอุ้ยน่ารักจังอุ้ยตัวเบามากเลยลูกอุ้ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ย อันนี้คือ
นี่แหละครับคือวิเชียรมาศ
วิเชียรมาศครับสีของเขาก็จะมี9จุด
เป็นใช่ฮะเท้า4หูอีก2เป็น6หน้าอีก1เป็น7หางเป็น8แต่ครั้นี้จุดที่9จะเห็นได้ชัดในแมวเพศผู้เท่านั้น
ครับผมที่อันทะ
อันทะ
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาเนี่ยเป็นคุณครูอยู่ในโรงเรียนคนรับราชการอยากจะมีตำแหน่งที่เลื่อนขึ้นไปต้องเสริมต้องมูเนี่ยแมวตัวไหนดีครับ
สุภลักษณ์ครับ
สุภลักษณ์
สุภลักษณ์เท่านั้นเหมาะกับข้าราชการทหารตำรวจจะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์
ถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งทำงานที่ต้องมีบทบาทต้องมีอำนาจต้องควบคุมคนแมวตัวไหนจะเหมาะกับเขาและเสริมบารมีเขาได้ครับ
โกนจาครับ
โกนจา
โกนจาเหมาะกับคนที่มีบริวาร
แมวโกนจาเป็นแมวสีดำ
สีดำสนิทดวงตาเป็นสีเขียว
ดูน่ากลัวดูน่าเกรงขาม
ดูน่ากลัว ดูน่าเกรงขามใช่ฮะ
ทีนี้เรื่องเงินเงินทองทองครับครับ
เขาบอกว่าให้เลือกเลี้ยงแมวขาวมณี
ขาวมณีทำไมอ่ะ
ขาวมณีเป็นแมวที่มีขนขาวทุกเส้นทั่วตัวเป็นแมวที่บอกว่าถ้ามีโอกาสเลี้ยงเงินทองในบ้านจะไม่มีวันสูญหายไม่มีวันยุบไม่มีวันพร่องไม่ว่าจะใช้เท่าไหร่มันจะมีเงินที่ไหลเวียนกลับเข้ามาตลอดเวลา
ขาวมณี อ๋อตัวใหญ่มาก น้องตัวเบามากนะฮะอุ้ยขอเล่นใกล้ๆแล้วกันรบกวนคุณลุงตัวอุ้ยน้องเป็นน้องตาสองสี
ใช่ครับ
ขาวมณีทุกตัวตาสองสีไหมครับ
ไม่ใช่ เป็นบางตัวเท่านั้น ตอนนี้ก็เลือกได้แล้วว่า เราชอบอะไร
ลุงตุ๊ครับไม่เลือกครับเลี้ยงให้หมดทั้ง5สายพันธุ์ครับผมต้องเด่นให้ได้ทุกด้านนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาเลี้ยงได้ง่ายๆเนอะ
โอกาสที่จะได้แมวไทยโบราณแท้ๆไปเลี้ยงในวันนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาสักนิดหนึ่งเรามักจะไปเจอแมวที่ไม่แท้
ครับผม
ครับ
สมาชิกในบ้านเราเนี่ยมีน้องแมวประมาณทั้งหมดกี่ตัวครับ
60 บวก
โอ้โหเยอะมาก
ครับ60 บวก
ก็น่าจะหลากหลายช่วงวัยตั้งแต่แมวเด็กไปจนถึงแมวผู้ใหญ่ไปเลยไหมฮะ
แมวผู้ใหญ่จนกระทั่งไปถึงแมวที่ปลดระวางด้วย
คุณลุงตุ๊ดูแลแมวทั้งหมดด้วยอาหารอะไร
เฉพาะลูกแมวตัวนี้เลยครับ
อ๋อนี่ถุงนี้เป็นมีโอลูกแมว
ครับ
ยานมถึง1ปีปลาทะเล
ตัวนี้ผมใช้มากที่สุดในกลุ่มอาหารแห้งอาหารเม็ด
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าคุณภาพของเขาค่อนข้างจะคงเส้นคงวาเราก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุแมวโตเนี่ยเราจะไปใช้มีโอปลาทูเป็นอาหารที่แมวที่บ้านนี้เลือกแล้วครับ
<laughs> แล้วคุณลุงตุ๊คิดเห็นยังไงบ้างกับที่บางบ้านครับอันนี้เราไม่ได้ว่าผิดไม่ได้ถูกนะบางบ้านอาจจะเลี้ยงแมวด้วยอาหารคน
ผมจะให้ความเห็นอย่างนี้ว่าทำไมเราต้องสร้างความยุ่งยากให้กับเราที่จะต้องไปหาอาหารสดมาปรุงให้แมวกินปัจจุบันนี้เรามีอาหารที่เป็นอาหารเม็ด และมีความสมบูรณ์ในตัวอาหารเนี่ย
คุณภาพแล้ว
คุณภาพดีกว่าเพราะว่าถ้าเอาอาหารสดมาให้แมวกินเนี่ยเราทิ้งเอาไว้เนี่ยโอกาสที่แบคทีเรียลงและแมวมากินอาหารตรงนั้น ปัญหาเกิดครับ ท้องเสียถ่ายเหลวเพราะฉะนั้นเลี่ยงดีกว่า ผมจะพยายามที่จะพูดกับลูกค้าที่มาดูแมวมาเลือกแมวคำว่าอาหารมีโอเค็มเนี่ยมันเป็นคำล่ำลือกันมานานแล้วนะต้องเข้าใจมีโอใหม่ มันไม่เค็มเหมือนอย่างที่คุณคิดหรอกถ้ามันเค็มเนี่ยนะแมวที่บ้านผมเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ไปหมดแล้วเพราะมันกินมีโอมาตลอด
ครับ
เมื่อมีการตรวจเลือดมันจะบ่งบอกได้เลยว่าแมว
ผลต้องออก
ผลออกมาเป็นอย่างไร
แต่นี่ไม่มีปัญหา
ไม่มีเพราะฉะนั้นผมบอกว่าใครพูดว่ามีโอเค็มผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นคำล่ำลือที่ใช้ไม่ได้
ในเมื่อเรามาเห็นแมวไทยโบราณแบบนี้หลายคนก็อยากจะเลี้ยงไว้เป็นของตัวเองครับวิธีการเลี้ยงน้องๆเขาเนี่ยต้องเป็นระบบมากน้อยแค่ไหนครับ
มันมีการเลี้ยงอย่างสองระบบนะ
ครับ
ผมแยกอย่างนี้แล้วกันว่า 1 เลี้ยงเพราะรัก 2 เลี้ยงเพราะอนุรักษ์
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันถ้าเลี้ยงเพราะรักเนี่ย
อันแรกก่อน
ปัญหาเดียวที่จะต้องตอบให้ได้ถามคนข้างตัวแล้วหรือยังว่าจะมีสมาชิกเข้าไปอยู่ในบ้านอีกหนึ่งตัวเป็นแมว ความเห็นตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเลี้ยงเพราะต้องการอนุรักษ์ต้องทำใจได้ว่าต้องเลี้ยงแมวในกรง
เพราะอะไรครับ
เราจะต้องควบคุมการผสมพันธุ์ให้ได้เราไม่สามารถปล่อยให้แมวหลากหลายสีเนี่ย พบปะกันโดย เราไม่รู้เห็น
ไม่อย่างนั้นเราจะเรียกว่าเป็นการอนุรักษ์ไม่ได้ใช่อย่างนั้นนะเนาะ
ใช่ครับ มันจะเกิดแมวสีแปลกๆหลุดออกมา
เรื่องของการให้อาหารน้องๆครับลุงตุ๊กครับมีวิธีการให้อาหารอย่างไร
แมวไม่เหมือนสุนัข <coughs> แมวกินครั้งละน้อยๆแต่ละช่วงของวันเนี่ย
ครับ
แมวจะกินอาหารหลายมื้อเพราะฉะนั้น ผมจะให้กินแบบ non-stop เพราะว่าแมวเนี่ยมีจุดด้อยอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเราปล่อยให้แมวหิวและเอาอาหารให้แมวกินในขณะที่หิวมากในกรณีเราเลี้ยงเป็นมื้อ
ครับ
นะครับแมวเนี่ยจะรีบๆกิน อีกสักพักหนึ่งก็อาเจียนออกเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้แมวหิวแล้วกินอาหาร
ซึ่งอาหารที่ลุงตุ๊ให้กับน้องแมวก็มีโอของเรานี่เองนะฮะก็จะมีถ้าเป็นแมวโตนะก็จะเป็นถุงนูนใช่ไหมครับปลาทูน่าส่วนมีโอสำหรับแมวโตอีกรสชาติหนึ่งมีปลาทูน่าแล้วมีปลาทูด้วยอันนี้ที่ลุงตุ๊บอกว่าแมวที่นี่
แมวที่นี่เลือกแต่เฉพาะตัวนี้เท่านั้น
ส่วนแมวเบบีนะตั้งแต่หย่านมถึง1ขวบ1ปีก็จะเป็นนี่เลย
ครับ จะเป็นตัวนี้
ปลาทะเล
ครับ
ส่วนนี่แหละครับอันนี้เป็นแมวสูงอายุ7ปีขึ้นไปแล้วก็อันนี้คืออะไรครับลุงตุ๊ครับ
อันนี้เป็นอาหารที่เหมาะกับแม่แมวตั้งท้องจนกระทั่งคลอดลูก
ครับ
และลูกมีอายุถึง3เดือนก็กินได้ตลอดแมวตั้งครรภ์อยู่ที่64วัน เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านไป40วันแล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนอาหารตัวนี้ให้แม่แมวตัวนั้นกิน
ครับ เลือกใช้ได้นะฮะตามแต่ละช่วงวัยของน้องแมวที่บ้านคุณผู้ชมได้เลยนะครับเอาละครับไหนๆลุงตุ๊พูดถึงอาหารของมีโอแบบนี้ที่ที่นี่ก็ใช้อยู่มีโอของเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะในการสนับสนุนให้มีแมวไทยโบราณเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยของเราไปอีกนานดังนั้นเนี่ยก็ขอสนับสนุนนะฮะด้วยอาหารแมวมีโอยกให้กับที่นี่เลยนะครับบ้านแมวไทย
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับลุงตุ๊ครับอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของแมวไทยโบราณอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างหรือเปล่าครับ
ถ้าสนใจอยากจะได้ลูกแมวจากบ้านแมวไทยบางรักไปเลี้ยงนะครับเข้าไปที่ LINE พิมพ์ ปรีชา92สามารถที่จะพูดคุย
สอบถามข้อมูลได้เลย
อยากได้อะไรบอกได้เลยครับบนนั้น
ครับหรือถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดูข้อมูลก็สามารถพิมพ์ว่าแมวไทย
แมวไทย .com ใช่ครับ
.com ได้เลยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับผมโหวันนี้ได้ข้อมูลดีๆมากมายและอย่าลืมใครอยากมูเตรูเสริมดวงปังๆนะครับผมการเลี้ยงแมวอาจจะเสริมคุณก็ได้นะครับให้คุณเนี่ยได้อย่างสิ่งที่ต้องการมีแมวต้องมีโอ มีแมวไทยยิ่งต้องมีมีโอเช่นกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณลุงตุ๊มากๆคร
ครับผมครับ
ับ
นี่ครับ
เอาล่ะเราไปเลือกกันดีกว่าครับลุงตุ๊ว่าวันนี้วีจะรับน้องตัวไหนกลับบ้านไปดีครับไปครับลุงตุ๊
กลับบ้าน <laughs> ครับเชิญครับ
อุ้ยเรียกหรือเปล่าคะหนู